What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call it mental freeze. When these people talk too much.
ใครยิงมึง
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
มันตึกไง
เช็คให้กูหน่อยดิเช็คได้ปะ
หน้าหน้าหน้า โดนไปหนึ่งนัดด้วยกูโดนหนึ่งนัดด้วยเย้
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงที่อะไรไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อ้าวอันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่
เอ้ยเอ้ยกูไม่เข้าวงเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยเตยแม่งยิงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงกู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 ยังกูสอยตูดคนนึงได้มึงบนตึกอะจริงๆกูยิงไปสองคนแล้วนะเว้ย
คุณเข้าวงกันแล้วใช่ไหม มาแล้วกูมาแล้ว
เข้าตึกไปเลยเข้าตึกไปเลยกูรอ support เชื่อกูกูเดินเข้าวงเมื่อไหร่ก็ได้
โดนแล้ว เอ้ยตายกูตายเร็วเร็วด่วนด่วนเลยพวกเหี้ย พวกเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มึง
ไม่ได้มันอยู่เยอะมันวิ่งยิงไม่โดนอ่ะ
กูไปไม่ได้
โอ้โห
เนี่ยโดนไปอุ้ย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 ระเบิดอุ้ย
หน่วย support กู ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยระเบิด
หน่วยซัพ
ระเบิด
หน่วย support กูโอ้
มึงกูยิงมันไปแล้วมันไปปั๊มเลือดจริงๆถ้ามึงไปเร็วกว่านี้นะเว้ย
เนี่ยมันมาต่อยกูแล้วมันจะมาฆ่ากูแล้วเนี่ยมันจะมาฆ่ากูแล้วเนี่ย
เข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะ วิชอไปแล้ววิชอไปแล้ว มึงเชื่อมั่นในฝีมือหน่วย support มึงเลยเตย ขนาดแล้วอ่ะ มันไปแล้วเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่เลย
ช่วยเข้าวงมาก่อนได้ไหมนามิเฟีย
แล้วมี
<laughs> มึงกูอยู่ใกล้มากเฮ้ยมันมีตัวสแกนสแกนมาสแกนกลับไม่โกงไม่เจอว่ะ
ไอ้กู
ไป ไปเอาศพเตยไปเอาศพเตย
ช่วยกูที
มึงมันแกนมันแกน อุ้ยตายตายแล้วตายแล้วตายหนอนแล้ว
โอ้
มึง
ยกูเหนื่อย ทีม support ทีม support กูโอ้ย
เตยกูยิงมันได้ตั้งสามคนคนละสองนัดเลยนะเว้ย
มึง ตาตากูจะปิดแล้วตากูมันจะปิดแล้ว
นัด
อีต่อตายแน่มันอยู่
อีต่อตายยังไงก็ตายยังไงก็ตาย
ตากูจะปิดแล้วเรียบร้อยตาปิด